สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
ดี
เออ
ขานฝันแม่น
เออเออเออ
มาตามหาย่ำได้บ่เห็นจักเถื่อผมจะเห็นมือเนี่ย
สวัสดี เอาบ่เห็นคนไปหน้าเนาะของคนบ่เป็นคนอยู่บ้าน
บ่เซ็ตไปบัดนี้
อืม เออ
วานเขาดำหน้า
บ่เพิ่นเสียดมันเสียดบ่เปลี่ยนเฮ็ดเป็นเรื่อย
เฮ็ดจักทงเฮ็ดจัก
มันก็เฮ็ด
ๆเอาหน้าเอาหน้ามันหลายไหมหน้าแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทงค่ะ ป๊า ด
ไถทิ่มไม่หมดนะ
เฮ็ดขายบ่พ่อ
โอ้ยเฮ็ดขายตัวเฮ็ดกินสิกินพี่สิกินหมดท้องแตกตายเขาหมองมันบ่เอ้ย
จั่งใดค่อยสิกินเบิดติ
เฮ็ดบ้านบัดนี้
ถ้า ถ้ามุโตดิ
คือเก่งโพดแท้อายุเท่าใดแล้วนี่ค่ะคือเฮ็ดนา
เนาะ เอาเจ็ดสิบหก
อ้า
อ่า
เพิ่นน่ะ
สุดยอดสุดยอดเลย
ยอดแนวรถผ้าเห็ดเนาะคนเป็นผู้นั่งอยู่ดีเออนั่งถึงเหงานอน
อืมรถพาเฮ็ดติ
รถรถพาเฮ็ดติ
เออรถผ้าเห็ดเนาะ
เอาคันเราบ่พามันไปมันก็บ่ไปรถก็ได้
มาไปแล้วเฮาเป็นเพียทั้งอยากนอนทั้งไปเนี่ย
มันก็สิบอกอยู่ตั่วว่าท่าอยู่หั้นคันบ่พากูไป
เออ
วันนี้ก็มาตามตัวดีท่านผู้ชมแล้วเลขวิ่งตัวเดียวไม่เคยพลาดเนาะได้ไปค่ะ
เรื่องหนึ่งมันกับศูนย์ตัวใดที่มากกว่าไผกันนี่
มันสิมาน้ำกัน ทั้งหนึ่งทั้งศูนย์
ที่จริงมันก็
ฟันตัวเดียว
เอาฟันตัวเดียวนี่ล่ะ
มือนี่
ผู้ใดฟันมาให้แปดตัวมาผู้ใดฟันมา
หืม
ผู้ใดฟันมาแปด
มันหลายสำนัก
มันหลายคนอยู่ดิ
โอ้ ยหมู่ตู่ก็เฮ็ดหลายมันก็ไปหลายเนาะเอาหนึ่งนั่น
ฟันหนึ่งเม็ดเดียว
นั่นเห็นบ่บาด
เอาหนึ่ง วิ่งหนึ่ง
เลขหนึ่งนี
นี่เอ้าตัดสิ
วิ่งหนึ่ง
่
นใจคันโตประกอบเด้บัดนี้
เอากระทั่งตากระที่เอาท่อนตัวมันจะยาก
ฝัน คันรู้จัก
ฝันวางไหนค่ะ
เอาก็ฝันคือแก่นั่นน่ะ
ฝัน เอ้าฝันต้องแก่ท่านผู้ชมสู่ฟังดิ
เออฝันว่าเห็นแม่ยิ่งอุ้มลูกมานุ่งเสียแขนกักบักกะแรงนี่ล่ะ
ค่ะ
แล้วบัดลูกกินนมแล้วมันถอดปากออกมันอันหัวนมมันซี่กี้ดีออกมาเสียก็ขาด
อืม
แต่นาเลี้ยงเล่ามันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ก็ได้สิตีเลขสันตัวบ้านนี่บ่มันหนึ่งศูนย์สี่บ่จังสี่นะ
เบ้
คันแม่นคุณพ่อตีจะตีเป็น
ย
แกแม่นตีตีนี่ละที่ซื้ออยู่เดียวนี่ละ
หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ เขียนเลยเนาะ
เออก็เขียนตัวถามเราบ่
ความตีนั่นก็คือว่า
เท่านี้ละฝัน
นมเป็นหนึ่งจั่งซี้บ่ฮึ
มันก็หัว
หือสี่จะแด
มันก็เจ็ดซี่กายเสียออกมาแม้แต่ว่าเสียขาดมันอมรอบอยู่แม่
บ่ อ่าม่อนอยู่นี่
ก็จะบ่ศูนย์หนึ่งสี่บ่
บัดนี้ป้อนออกมานี่บัดนี้
ก็ท่านโอนหนึ่งศูนย์สี่แหม่
ตีผู้หญิงเป็นสี่จั่งซี้บ่
แม่นบ่เออเออ
ค่ะ เด็กเด็กน้อยที่ดูดผู้หญิงหรือ
บัดนี้
โอ้บ่ยเกี่ยวกับหัวนมมันสี่กีดีนี่นะ
ผู้ชาย เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วล่ะเนาะ
เลี้ยงแม่ก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วมันก็จะต้อง
นั่นล่ะ หนึ่งคือเก่า
บ่ฮู้เลยเด้อนี่
เออ
เม็ดเดียวนี่บ่
เออตัวเท่านี้ตัวเฮ้ยสิฝันยังหลายคันฝันหลายมันก็ออกตัวเดียวเท่านี้เนาะ
จ้ะ
อืม
บ่มีประโยชน์ฝันหลายก็ได้
บ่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  ก็เท่านี้ล่ะ
เอาสู้ให้ท่านผู้ชมมึงดูกัน
คิดว่า อืม
อันงวดว่างหันแล้วอันนี้อยู่บ่แล้วได้อยู่บ่งวดว่างหัน
เออเออเออ หยัง
ง วดที่แล้ว
งวดที่แล้วแม่เข้างวดที่แล้วให้ฟังหน่อยเปียง
ออกแต่เลขตัวเดียว
เลขวิ่งตัวเดียวเข้าอยู่
อันตัวเดียว
มังหันเด้
ตัวเดียวมันเขาวางหันบ่ได้ว่ามาหากัน
บ่ได้มาแต่ว่า
บ่ได้มา
ได้อยู่บ่เลขวิ่ง
บ่แล้วบ่ได้วิ่งบ่ได้ซื้อเลขซื้อหยังดิจังว่า
ก็ก็แม่นอยู่มักตัวใดจังซี้แหม
มันก็ได้ได้ได้ซื้อนำร้านไผ่นี่เด้
มักตัวใดบางหัน
เออ วางหันน่ะ
แม่น
แน่มันซื้อตัวใดแน่เขาว่า
ลืม
หลายตัวอยู่ดิ
จ้ะ
บ่แต่มันเข้าบ่นั่นระวังตัวเดียว
บ่
ห่วยอยู่ใจแน่นอนหั่นนี่บิน
พ่อทำสมุดอันนั้นยาสู้
อุ้ยเอามาโซ่ก็ได้
เอาโซ่จังไดก็
บ่ได้ สิเบิ่ง
บ่ได้บินนั่นนี่
เอ๊ะ
เออให้อีม่วนให้อีม่วนซื้อให้เมียนอาพองนั่นแหม
อืมเอาบ่ได้ดอก
เอา
เออเอา
เฮ็ดคลิปสั้นละมื้อนี้
เอาแน่ๆเอาเที่ยวนี่โลด
เอาเอาสามตัวเม็ดเดียวไปเลยเนาะคุณพ่อเนาะวิ่งหนึ่งเม็ดเดียวงวดนี้เอางวดนี้ไปเลย
เอ อเท่านั้นล่ะ วิ่งหนึ่งไม่เดียวเอานี่ละนี่
ค่ะ ส่วน
บหนึ่งศูนย์สี่นี่ละมันจะมาได้ก็มาตัว
ค่ะ ส่วนสามตัวหนึ่งศูนย์สี่
อืม เอาตั้งขึ้นดีๆไปแทบ
ตัวเดียว
อ่ะเอาอย่างสิเอ้ยนี่แหละเอาบาทนี้
แนบๆเออนั่นแหละ
บ่หาบ่คือเนี่ยพอเลี้ยงดอกพอเลี้ยงให้หลายพุ่นเว้ยเอ
งวดนี้พอเรื่องมาไฮไลท์เลย
อสิฝากอันเลขชุดอยู่เด้อมีแปดตัวชุดสามตัว
โอ้
ทดลองเบิ่ง
เอาเอามาซั่น
อ่ะขอขอเขียนหน่อยสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวจะไม่เบิ่ง
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้
เอา
เลข
ชม
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
วิเคราะห์บอกเลขวิเคราะห์
เลขวิเคราะห์เนาะ
เลขวิเคราะห์เลขวิเคราะห์
เลขวิเคราะห์ก็คือเลขสูตร
ค่ะ
คำนวณ
น่าสนใจ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เอาเลขสามตัวให้ด้วย มีจักหางกับแปดเนาะ
ค่ะคร่าวๆงวดแรกค่ะ
ค่ะ หาง
มีแปดโอ้มีสิบ
ค่ะให้เบิ่ง
สิบหาง
สิบตัว
ซื่อๆ
ให้เบิงก่อนเนาะงวดแรกเนาะ เอาไปแนมเบิง
ค่ะให้ไปเบิ่ง
แนมตะวันเด้ออย่าเฝ้าซื้อ
ก่อน อ่า เดี๋ยวขอเขียนเนาะ
ชุดสามตัว
เออเออนี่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 
เขียน
เลขวิเคราะห์เรามาเฮ็ดแบบนี้เออ
มันเคยแตกสามตัวบ่คะ
อืมเราก็เฮ็ดเที่ยวนี่
โอ้เอา
อ๋อก็เลยเอามาแปลงปั่นกันเนาะ
แตะเก่าเฮ็ดใหม่ๆจั่งซี้เข้าเด้
มาบ่ เอออืม
อืม
แม่มือคือเจ้ารุ่นจะได้สร้างขึ้นนะคือสร้างคันสร้างคันสร้างชุดนี้มันเข้าสร้างที่สร้างต่อที่นะ
คัน คันเข้าเนาะ สร้างต่อเอา
สร้างต่อคือกับมันเข้าแล้วก็มันมันติดเป็นตัวแนวมันคือตัวได้ร้อยก็ได้ตัวได้เจ็ดหมื่นได้ตัว
ใช่แล้ว
แม่นบ่
แม่น
สามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สามเอาน้ำกันแล้วเนาะ
มันก็จัง โอ้ยตัวใดก็ตามหัวมันเนี่ยมันกลับเด้มันเฮ็ดไปเฮ็ดมามัน
สองศูนย์หก
อื ม
สี่ศูนย์เจ็ดเอาเลขงามอยู่เด้
งามบ่นี่
งาม
ส่งสิเข้าบ่
ทรงคืออยู่
ส่งส่ง
ส่ง
เอาบัดนี้สิบหาง
เออ
ค่ะ
จ้ะเลขสามตัวมีสิบหาง
เออเออว่าไป
ให้เจ้าหน่อยอ่านด้วย
เออจนลายตา
ไปเจ็บข้อ สิบหางหนึ่งถือว่าบ่หลายดอกค่ะ ส่วนมาก
บ่หลายดีนี่ลงทุน
ไม่พูดมาก
เอาไปแนม
พันหนึ่ง
เจ็บ
เบิ่งก่อน
ได้เจ็ดหมื่นแล้วตัว
คอ
ค่ะไม่พูด ไม่พูดมากเจ็บคอคุณน่ะ
เอาอันนี้ก็คือชุดสามตัวของพ่อขานค่ะ เพิ่นปล่อยเป็นงวดแรกให้เอาไปแนมเบิ่งซื่อๆเด้อค่ะผู้ใดอยากลงทุนก็ลงได้
ให้แนมเด้ออย่าซื้ออย่าซื้อ
แต่ว่าอย่าฟ้าวลงหลายค่ะ
เออ
เอาก็มีหกศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งสาม แปดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งเก้าสาม เก้าเจ็ดแปด หกสี่หนึ่ง สามศูนย์เจ็ด เอ้า มันตัวเดียวกันตัวนี้เนาะ
เออแต่มันเป็นเลขกลับ
สองศูนย์หก แล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดค่ะ
อืม
เอาไปให้ เอฟ ซี ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เด้อ
อืมอันนี้งวดแรก
ค่ะ อย่าฟ้าวลงทุนก็ได้หรือสิลงทุนก็ได้แต่ว่าอย่าหลาย
เออ แนมเบิ่งแนมเบิ่ง
ค่ะ แนมแนมเบิ่งก่อน
กันย่านมันเสียเวลาก็ซื้อเลย
ค่ะ
เออยำยามเบิ่งตัวร้อยๆได้เลยบ่เป็นหยังบ่ทุกข์
งวดแรกก็แนมเบิ่งก่อนเนาะ
แนมมังกร
ถ้ามันถูกงวดหน้าเราก็จั่งตาม
อย่าว่าสามตัวก็จังซี่ล่ะคือว่านี่แหละนี่
จ้ะ
บ่ต้องโตดเลยบ่
ห่วยสิไปโตดหยัง
อ๋อตัวตรงค่ะ
เอ อ
ดีอย่างหนึ่งคือตรงเลย
อืม
เราบ่ต้องลงทุนหลาย
ยิ่งเลยมันมันบ่มีตัวซ้ำแล้วล่ะซุมนี้บ่มีตัวซ้ำแล้วเพราะว่าเฮ็ดเลขแนมซื่อ
ค่ะ
ค่ะ
เออพี่ว่าจังซี่จังจังสามตัวนี่โอ้จังจังจังซี่จังจังส่งคือ
อืม ทรงคือซุมนี้เฮ็ดไว้แนม
เฮ็ดไว้แนม
อืม
อันส่งส่งคือความฝันซื่อๆเด้จักสิออกบ่ออกอันนี้ความฝัน
ค่ะ
บ่เป็นหยังค่ะ แนวทางเนาะ เราเฮ็ดไปจั่งใดก็ได้ดอก
อืมแนวทางปฏิบัติซื่อๆมันบ่เป็นหยังดอกอันนี้
ค่ะ
เอาเท่านี้ตัว
เอาบัดนี้ ส่วนฟันเนาะ
เออ
ฟันเม็ดเดียวคือหนึ่งค่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ ผู้ใดมีตัวรับตัวดีก็เอามาใส่ได้
เออ อาจนี่เป็นบนหลายก็ล่างไปจังซี่นะ
อ๋อ
ตัวหนึ่งนี่
ค่ะ
คิดว่า
ฟันบนเนาะ
ฟันฟันบน
คิดว่าบนเป็นหนึ่งหนึ่งเป็นบน มาจะ
คิดว่า
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้ก็สิห้าสิบห้าสิบนี่ล่ะ
เอาคือว่า
อ๋อบ่ฮอดร้อยบ่
เออผมก็ฮอดร้อยก็จิเจ้าของก็สิซื้อเอาซั่นตัวเออกันมันจะมามันก็จะมาก็สิมาแบบนี้
อื
มาแบบ
อ๋อ ขันมากก็สิมาแบบนี้เลย
ม
มาแบบนี้คันบ่เป็นหลักสิบ
ค่ะ
หลักหน่วยคือสิบ่คือ
หลักหน่วยไม่คือ
บ่หลักหน่วยบ่คือ
เป็นหลักสิบได้อย่างเดียว
คันคันเป็นก็สิเป็นหลักสิบก็ประมาณนี้ล่ะเฮาคาดการณ์ซื่อ
อืม ค่ะ
ของบ่แม่นเฮาผู้บอกเลขอยู่แต่ว่าจักมันสิออกตัวใดอ่าก็เท่านั้น
ผู้บอก
เออให้
แนวทางค่ะแนวทางเนาะ
ผู้หมุนอยู่บางกอกคือว่านั่นบ่
ไปเฮ็ดเป็นแนวทางไปซื่อ
ค่ะแนวทาง
เออเฮ็ดเป็นแนวทางพอได้ชี้แนะผู้ซื้อ
แนวทางผู้หมุนอยู่บางกอก ผู้บอกอยู่ภาคอีสานเนาะค่ะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ
อืมแต่นั้นตัว
ค่ะ
เอาบัดนี้ เวลาก็ได้แล้วล่ะ
อืม
แปดนาทีครึ่งเกือบเก้าแล้วได้อยู่เนาะ
ค่ะ
เอาบัดนี้คุณพ่อให้ให้พร เอฟ ซี แน่ตัวเลขก็ได้แล้ว ตั้งไว้หั่นละให้พร
อืม
เอฟ ซี เฮาแหน่ค่ะงวดนี้
อืม อืมให้มีโชคมีลาภเด้อซุม เอฟ ซี ก็ได้เออเอาไปลองเบิ่ง
อย่าเพิ่งซื้อเอาไปแนมเบิ่งก่อน
เอออย่าเอาไปแนมซะก่อนคันอยากซื้อก็ซื้อเบิ่งตัวละร้อยได้ใดไป
ค่ะ
อ่ามันถือกเออให้แนมละว่าคันคันแนมให้แนมพี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออเสียเสียม
แนมให้แนมพี่เนาะอันวงกลมไว้พี่เนาะ
อันให้แนมบ้องกลมไว้พี่
ค่ะ
เรียนหกประตูอาจจะผิดน้อย
ค่ะ อ่าแบบนี้ก็ รบกวนคุณพ่อขานตัวมื้อนี้หลายสำนักค่ะที่ได้ฟ้าวไปตามให้ เอฟ ซีเนาะ
เป้าก็เอาเอา
ค่ะ
อันนี้เอาซื้อว่าเราอันที่พี่น่ะยาย